มีเบอร์นายกกิติปะไม่มีไม่ได้บอก
เก็บไว้ก็ทำงานอย่างปกติ แต่ว่าต่อไปถ้าโดดไปโรงพยาบาล
วันนี้อยู่ที่บ้านของคุณแดงวาสนา
เราก็ไม่ต้องไปหากู้ใครเขา อย่างที่ผ่าน
ผู้ที่โด่งดังจากไมค์หมดหนี้ของ Workpoint เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อยากจะให้คนไทยได้เห็นความจริงของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านที่ คุณผู้ชมดูว่าเป็นบ้านหรือเปล่า แค่นี้เองทรัพย์สินของแดงมีแค่นี้เอง มีแผงรองสังกะสีล้อมกันลมกันแดด กันฝนไม่ได้ แล้วก็มีเครื่องไม่มีเครื่องเรือนใดๆ มีที่นอนวางกับพื้น หมาน้อยหมาใหญ่ก็มานอนมาอยู่ด้วย ลูกสองคนพิการด้วยสิ่งใดก็ไม่รู้หนี้สินจำนวนหนึ่งก็มีเป็นหนี้นอกระบบ ชีวิตของคุณแดงกับคุณแบนลำบากมาก
ยังไม่ออก ที่มัน
บัดนี้สังคมกำลังหลั่งไหลที่จะช่วยคุณแดงหรือวาสนา ให้ดีขึ้น เป็นความจริง เป็นการสะท้อนความจริงให้เห็นว่าวันนี้บ้านหลังนี้คนคนนี้ไม่มีอะไรเป็น หรือไม่มีอะไรเลยเป็นทุนชีวิต มีแต่สามีที่รักกันแล้วก็ลูกที่พิการ
ไม่เอาแล้ว
วันนี้สังคมหลั่งไหล วันนี้ธกส.เนินขามโดยผู้จัดการใกล้รุ่ง
มีเงินทุนไม่กู้อะไรแล้ว
รอดประเสริฐและผมได้มาเยี่ยมเยียนเอาข้าวสาร
ก็เก็บไว้รักษาคนนั้นไปโรงพยาบาลหน่วย
เอาสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน
จำได้ใคร 2,000 พันนึง
และที่สำคัญ มาโชว์ยอดบัญชี
จำได้เราเอาไปให้เขาหมดไม่เก็บไว้แล้ว
ของคนไทย ช่วยคุณแดงวาสนาเนี่ยจำนวน 700,000 กว่าบาทแล้ว เป็นทุนตั้งต้นให้คนคนนี้มีบ้าน วันนี้ ถือว่าเหมือนจะไม่ใช่บ้าน เป็นสังกะสีล้อมกับเครื่องนอนปูกับพื้น ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีสิ่งใด ไม่มีเครื่องครัวใดๆเลยนะ มีแค่เตาแค่หม้อข้างนอกเล็กน้อยที่ตั้งเกะขะ อยู่หมาข้ามโดนข้ามได้ ไม่มีสิ่งใดเลย ในบริเวณรอบนี้ก็เป็นภูเขา เป็นดง แล้งกันดาร
ลุกตามให้ลุกกินแล้วลูก
คนไทยที่ฟังชมอยู่ขณะนี้หลั่งไหลมานะครับ
ลุกไหวป่ะลุกกินเอาลุกกินลุกไหวป่ะ
มาช่วยเป็นแรงทานศรัทธากับคุณแดงวาสนา
กินป่ะ ไหวลุกให้ลุก หนักลุกกินก่อนดิ
คนดีเสียงดี แล้วก็จิตใจดีครับ
ลุกอึ๊บอึ๊บใช่น้องกินหมดเนาะ